ทุกคนรู้ไหมว่าอารมณ์ไหนของคนเราเนี่ยมันน่ากลัวที่สุด มันไม่ใช่ความโกรธไม่ใช่ความโกรธมันไม่ใช่ความโลภด้วยไม่ใช่ความโลภแต่มันเป็นอารมณ์ไหนเนี่ย ผมพูดไม่ได้ เดี๋ยวมันน่าเกลียด <laughs> เดี๋ยวมันดูไม่ดี เอาเป็นว่าไปดูกันเองนะว่ามันเป็นอารมณ์ไหนนะครับ คือเรื่องมันเกิดขึ้นในกลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยนของเกม Grow a Garden นะ ซึ่ง Grow a Garden นี่ก็เป็นเกมแบบปลูกผักทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์แบบใสๆใช่ไหมไม่มีอะไรใช่ไหม ซึ่งในเกมเนี้ยมันสามารถซื้อขายสัตว์เลี้ยงได้นะ ก็เลยมีสาวคนหนึ่งเนี่ยเขาทักคนคนหนึ่งไปที่โพสต์ขายสัตว์เลี้ยงเนี่ยว่าเออ มีสัตว์เลี้ยงอะไรขายบ้าง จะซื้อ พ่อค้าเขาก็ตอบว่าเออมีทีเล็กมีหมึกมีแรคคูนอะไรใช่ไหมก็ปกติใช่ไหมขายของปกติ เสร็จแล้วเขาก็บอกว่า แต่ถ้าพี่อยากได้เนี่ย ผมให้ฟรีหมดเลย ตอนแรกผมอ่านเนี่ยโอ้ยแม่งป่าว่ะมันให้ฟรีเฮ้ยคนคนสังคมเกมนี้มันดีว่ะมันมันเป็นมิตรกันว่ะจนจนผมมาอ่านอีกบรรทัดหนึ่งแต่ถ่าย ให้ผมดูหน่อยกับ แลกสัตว์เลี้ยงสนใจตอบด้วยนะพี่ โหสุดเลยว่ะ พี่เขาก็ยังไปตอบ <laughs> บอกว่าเอาเหมาเลย อันนี้อ่านเอาเองนะ ถ่ายมาพี่ คือไอ้นี่เนี่ย พูดไม่รู้เรื่องแล้ว พูดภาษาคนไม่ค่อยรู้เรื่องแล้ว อารมณ์ความมันมันครอบงำไปหมดแล้ว พูดไม่รู้เรื่องไม่เป็นภาษาแล้ว มันมันสมองมันไปหมดแล้ว <laughs> ให้ฟรีเลย เขาก็ตอบว่า แต่กูจะซื้อ <laughs> ไอ้นี่ก็ตอบว่า ถ่ายมาเลย โอ้ คนเราเนี่ยนะ คนเราแม่งฝันร้าย Grow a Garden ว่ะ